สำหรับผู้กำกับหลายๆคนนอกเหนือจากหน้าที่ที่ต้องดูแลความเป็นไปทุกอย่างของกองถ่ายแล้วหนึ่งในหน้าที่ที่ผู้กำกับหลายๆคนมักจะชอบทำกันอยู่เสมอก็คงจะหนีไม่พ้นการเข้าไปคามิโอในภาพยนตร์ของตัวเองเพื่อแสดงบทบาทเล็กๆออกมาไม่ว่าจะเป็นการโผล่มาแบบตลกๆหรือจะจริงจังจนมีบทบาทต่อเนื้อเรื่องก็ตามนี่จึงถือว่าเป็นสีสันของวงการภาพยนตร์ที่ผู้กำกับหลายๆคนเฝ้าฝันที่จะรอทำมันเลยด้วยซ้ำนั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูเรื่องราวของผู้กำกับที่เข้าไปคามิโอในภาพยนตร์ของตัวเองว่าจะมีผู้กำกับคนไหนเข้าไปคามิโอในภาพยนตร์ของตัวเองเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างซึ่ง part นี้ก็จะเป็น part ที่สองแล้วโดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ ริชาร์ด เคอร์ติสมาเป็นนักดนตรีแบบเนียนๆใน Love Actually ปี สองพันสาม Love Actually จะถือว่าเป็นภาพยนตร์แนวรอมคอมชื่อดังที่หลายๆคนคงจะจดจำกับโมเมนต์ดีๆหลายๆอย่างในเรื่องได้อย่างแน่นอนเพราะนอกจากมันจะมีนักแสดงชื่อดังจำนวนมากมารับบทเล็กน้อยในเรื่องไปแล้วมันก็ยังเหมาะที่จะเป็นภาพยนตร์วันคริสต์มาสสำหรับใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้แต่หนึ่งในหลายๆสิ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนก็คือตัวผู้กำกับเจ้าพ่องานรอมคอมอย่างริชาร์ด เคอร์ติสก็จะได้ทำการเข้าไปปรากฏตัวคามิโอในภาพยนตร์ด้วยผ่านบทของมือทรอมโบนในงานแต่งของตัวละครปีเตอร์ที่นำแสดงโดยชูวิเทล เอจิโอฟอร์ซึ่งฉากฉากนั้นจะถูกจัดขึ้นในโบสถ์นั่นเองโดยริชาร์ด เคอร์ติสจะแสดงเป็นชายสวมสูทสีครีมยืนอยู่ในวงดนตรีแบบเนียนๆโดยหันหลังอยู่ซึ่งนี่จะถือว่าเป็นรายละเอียดที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปและมันก็ช่วยยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าภาพยนตร์รอมคอมเรื่องนี้มีแต่ความพิเศษซ่อนอยู่เต็มไปหมดในแบบที่ยากจะหาได้ในผลงานเรื่องอื่นๆจริงๆ เทอเรนซ์ มาลิกกับการคามิโอด้วยฝีมือการแสดงจาก Badlands ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในภาพยนตร์เรื่อง Badlands ที่ถือว่าเป็นผลงานในยุคแรกของเทอเรนซ์ มาลิกซึ่งจะเล่าเรื่องราวของคู่รักชายหนุ่มและหญิงสาวอย่างคิดและฮอลลี่ที่ได้ตัดสินใจเดินทางข้ามรัฐไปทั่วหลังจากก่อคดีฆาตกรรมไปหลายครั้งมากๆนี่ก็จะถือว่าเป็นผลงานที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับงานแนวฆาตกรต่อเนื่องอีกหลายๆเรื่องในเวลาต่อมาเลยก็ว่าได้แถมความพิเศษในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือทางผู้กำกับอย่างเทอเรนซ์ มาลิกก็จะได้มีโอกาสเข้าไปคามิโอในเรื่องด้วยแม้ว่าบุคลิกของเขาจะดูเป็นคนเงียบๆและไม่น่าจะชื่นชอบลงไปแสดงในผลงานอะไรของตัวเองก็ตามโดยในภาพยนตร์เทอเรนซ์ มาลิกก็จะไปปรากฏตัวเป็นชายสวมหมวกที่ไปเคาะบ้านคนรวยซึ่งตัวละครสองพระนางของเรื่องเข้าไปทำการปล้นมาแล้วโดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวเอกนั้นเป็นฆาตกรต่อเนื่องซึ่งในฉากฉากนี้ตัวผู้กำกับก็สามารถแสดงอารมณ์ออกมาได้อย่างแนบเนียนราวกับว่าเขาเป็นนักแสดงจริงๆเลยก็ว่าได้จนหลายๆคนนั้นไม่ทันเอะใจเลยด้วยซ้ำนี่จึงถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของผู้กำกับที่ทำการบ้านในการคามิโอเป็นอย่างดีจนแทบจะไม่ทำให้ผู้ชมหลุดโฟกัสไปจากเรื่องเลย
Start an epidemic.
No, of course not. Uh, it's only he called last night and Asked if I come.
โอลิเวอร์ สโตน กับการคามิโอครั้งสำคัญจากนิกสัน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ในภาพยนตร์เรื่องนิกสันที่จะมีการเล่าเรื่องราวชีวิตของอดีตประธานาธิบดีอเมริกาที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างริชาร์ดนิกสันออกมาสำหรับผู้กำกับอย่างโอลิเวอร์สโตนที่แม้ว่าจะเชี่ยวชาญในการสร้างงานในสงครามนี่ก็จะถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญในชีวิตการทำงานของเขาเลยก็ว่าได้เพราะการที่มีโอกาสสร้างผลงานเกี่ยวกับประธานาธิบดีคนเก่าๆของประเทศจะถือว่าเป็นการบันทึกเรื่องราวที่สำคัญและเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ของตัวเขาเองออกมาได้อย่างชัดเจนที่สุดให้กับทางผู้ชมเห็นเลยก็ว่าได้ในภาพยนตร์เรื่องนี้เขาจึงถือโอกาสเข้าไปคามิโอเป็นผู้บรรยายสารคดีเกี่ยวกับประธานาธิบดีที่ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งเข้ามาร่วมงานไว้อาลัยให้กับริชาร์ดนิกสันโดยตลอดทั้งงานทางโอลิเวอร์สโตนก็จะบรรยายภาพและข้อความต่างๆออกมาด้วยความเป็นกลางเกี่ยวกับการเมืองอย่างสมบูรณ์แบบโดยไม่มีการแอบแฝงความรู้สึกอะไรในน้ำเสียงของเขาเลยอีกทั้งเขาเองก็ยังถ่ายทอดข้อเท็จจริงด้วยความเห็นชอบจากพรรคการเมืองทั้งสองฝ่ายในอเมริกาออกมาได้อย่างดีอีกด้วยนี่จึงถือว่าเป็นการคามิโอที่ยอดเยี่ยมมากๆครั้งหนึ่งของผู้กำกับคนนี้และจะเป็นที่จดจำในประวัติศาสตร์ไปอีกยาวนานอย่างแน่นอน
He stayed on the national scene, serving two terms as vice president under Eisenhower. Against Khrushchev at the kitchen.
สตีเวน โซเดอร์เบิร์กมาคามิโอแบบเขินๆจาก Full Frontal ปี สองพันสอง ในภาพยนตร์แนวคอมเมดี้ดราม่าอย่าง Full Frontal ที่เป็นผลงานของผู้กำกับชื่อดังอย่างสตีเฟน โซเดอร์เบิร์กในยุคแรกเริ่มนั้นภาพยนตร์ก็จะมีการเล่าเรื่องราวของชายหญิงกลุ่มหนึ่งในฮอลลีวูดที่ต้องใช้ชีวิตในวันหนึ่งไปเรื่อยๆก่อนที่งานเลี้ยงวันเกิดของเพื่อนจะเริ่มต้นขึ้นซึ่งนี่ก็จะเป็นงานแนวทดลองในยุคแรกๆที่มีการถ่ายติดตามตัวละครไปเรื่อยๆให้ดูสมจริงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยทางตัวผู้กำกับสตีเวน โซเดอร์เบิร์กก็อยากที่จะได้เพื่อนผู้กำกับคนอื่นๆในวงการมาคามิโอในผลงานเรื่องนี้มากๆเนื่องจากมันเป็นงานที่มีการพูดถึงสถานที่ที่น่าจะเอื้อต่อการพบเจอคนในวงการมากที่สุดแล้วแต่ท้ายสุดแล้วเมื่อสตีเวน โซเดอร์เบิร์กไม่สามารถที่จะดีลกับผู้กำกับชื่อดังคนอื่นๆมาคามิโอได้เขาจึงถูกบีบโดยทีมงานให้ลงไปคามิโอด้วยตัวเองในฉากฉากหนึ่งของเรื่องมาซะเลยในตอนที่ตัวละครของแบร์ อันเดอร์วูดกำลังเดินอยู่บนถนนและแม้ว่าจะมีฉากการสนทนาปรากฏออกมาเล็กน้อยแต่ทางสตีเวน โซเดอร์เบิร์กก็กลับรู้สึกเขินอายมากๆจนขอให้ทีมงานเอาเอฟเฟกต์สีดำมาถมหน้าเขาในภาพยนตร์ไปเลยเพราะไม่อยากโชว์หน้าออกมาซึ่งนี่ก็ได้กลายมาเป็นตำนานของเรื่องราวในเวลาต่อมาเลยก็ว่าได้เพราะหลังจากนั้นผู้กำกับคนนี้ก็แทบจะไม่เฉียดเข้าไปคามิโอในผลงานของตัวเองเลยถ้าไม่จำเป็นจริงๆ
No, no, no. But remember, you gotta, you gotta leave, you gotta leave yourself somewhere to go for the second letter at the airport.
I.
All right.
Oh.
You know.
เดวิด ลินช์มาคามิโอแบบไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองจาก Twin Peaks Fire Walk With Me ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แม้ว่าใน Twin Peaks ที่เป็นซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนสุดลึกลับชื่อดังของผู้กำกับเดวิด ลินช์เขาจะปรากฏตัวออกมาคามิโอในบทบาทของ เอฟ บี ไอ หูหนวกและมีสไตล์การทำงานแบบเพี้ยนๆอย่างกอร์ดอนโคลไปแล้วแต่เมื่อซีรีส์เรื่องนี้ถูกเอาไปขยายเรื่องราวจนกลายเป็นภาพยนตร์ขนาดยาวอย่าง Twin Peaks Fire Walk With Me ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เพื่อนำเสนอเรื่องราวสุดลึกลับ ก่อนที่ตัวละครอย่างลอร่าพลาเมอร์จะเสียชีวิตลงไป แถมยังมีการเล่าเรื่องราวการเสียชีวิตของเทริซาแบงค์ที่เมืองข้างๆเพิ่มเข้าไปอีก ผู้กำกับคนนี้ก็ยังคงไม่พลาดที่จะเข้ามาคามิโอต่อในบทกอร์ดอนโคเหมือนเดิม ซึ่งนี่จะถือว่าเป็นมุกตลกที่ทางผู้ชมชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ เนื่องจากเดวิดลินช์แทบจะไม่เปลี่ยนสไตล์ของตัวเองก่อนที่จะเข้ามาแสดงเลยแม้แต่นิด แถมการเข้ามาแสดงของเขาก็ยังคาดเดาแทบจะไม่ได้ ราวกับว่ามันคือตัวตนจริงๆของเขาที่เป็นคนแปลกๆอยู่แล้ว เพียงแต่ถูกถ่ายทอดลงไปในภาพยนตร์เท่านั้นอีกด้วย ซึ่งนี่ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งที่ผู้กำกับคนนี้ลงไปแสดงเอง และโชว์ศักยภาพการแสดงแบบแปลกๆออกมาได้อย่างน่าจดจำเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้
He's gone!
โรมันโปลันสกีกับการคามิโอที่สมจริงที่สุดตลอดกาลจากไชน่าทาวน์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แม้ว่าช่วงปลายยุค หกสิบ ถึงต้นยุค เจ็ดสิบ นั้น ผู้กำกับอย่างโรมันโปลันสกีจะต้องพบกับความสูญเสียครั้งใหญ่ เมื่อภรรยาสาวอย่างชารอนเทตและลูกในท้องของเธอ ถูกฆาตกรรมลงไปด้วยฝีมือของครอบครัวแมนสันอย่างโหดร้ายสุดๆ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ไฟในการสร้างผลงานดีๆของเขามอดลงไปแต่อย่างใด เพราะผู้กำกับคนนี้จะตัดสินใจเดินหน้าสร้างภาพยนตร์เรื่องไชน่าทาวน์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับนักสืบซึ่งจะออกไปทำคดีที่มีความเกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันใหญ่ในเมืองออกมา เพื่อหวังที่จะสะท้อนปัญหาสังคมหลายๆอย่างในอเมริกายุคนั้นที่มีแต่ความเน่าเฟะออกมาให้ได้ โดยในภาพยนตร์มันจะมีฉากหนึ่งที่ตัวละครพระเอกอย่างเจเจ เจกิเทสที่นำแสดงโดยแจ็คนิโคลสันออกไปทำคดีในช่วงเวลากลางคืน ก่อนจะพลาดท่าถูกกลุ่มลูกน้องของกลุ่มผู้มีอิทธิพลเข้ามาทำร้ายและข่มขู่ ซึ่งในฉากนี้แหละที่ตัวโรมันโปลันสกีจะโผล่มาคามิโอเป็นลูกน้องของผู้มีอิทธิพล ก่อนจะใช้มีดด้ามเหล็กเฉือนจมูกของตัวเอกจนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งตัวละครของผู้กำกับคนนี้จะถูกระบุเอาไว้ว่าชื่อ Man with Knife แถมความยอดเยี่ยมก็คือตัวผู้กำกับนั้นดันเล่นได้สมจริงและแนบเนียนมากๆ จนมันแทบจะไม่เหมือนการมาคามิโอแบบตลกๆเลย และเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ได้สร้างภาพลักษณ์อันโดดเด่นให้กับตัวเอกอย่างเจเจเจกิทิสที่เขานั้นต้องสวมผ้าพันแผลตรงจมูกไปตลอดทั้งเรื่อง จนกลายเป็นลุคคลาสสิกที่ยากจะลืมเลือนลงไปได้อีกด้วย
Next time you lose the whole thing. Cut it off and
เดวิด โครเนนเบิร์กยอมโดนแกล้งในฉากคามิโอจาก The Fly ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก สำหรับผู้กำกับเจ้าพ่องานแนวสยองขวัญเกี่ยวกับร่างกายของมนุษย์และการดัดแปลงอย่างเดวิด โครเนนเบิร์กแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่เขาชอบทำมากๆ นอกจากการกำกับก็คงจะเป็นการไปคามิโอในผลงานของตัวเอง หรืองานสยองขวัญของคนอื่นๆบ้าง เนื่องจากมันเป็นธรรมเนียมที่ผู้กำกับงานแนวนี้หลายๆคนชอบทำและก็เพื่อเป็นการลดทอนความตึงเครียดให้ผู้ชมได้มีจังหวะผ่อนคลายบ้าง โดยในภาพยนตร์เรื่อง The Fly ที่ถือว่าเป็นงานระดับตำนานของเขา ซึ่งพูดถึงเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์อย่างเซธ แบรนเดลที่ได้พยายามคิดค้นเครื่องย้ายมวลสารขึ้นมา แต่ดันทดลองผิดพลาด จนไปผสานตัวเองกับแมลงวันเข้าด้วยกัน ส่งผลให้ตัวเขานั้นเริ่มกลายเป็นมนุษย์แมลงวันไปทีละนิดทีละนิด ตัวเดวิด โครเนนเบิร์กก็จะได้มีโอกาสเข้ามาคามิโอแบบเนียนๆในเรื่องเหมือนกัน ผ่านฉากที่นางเอกสาวอย่างเวโรนิกาไปคลอดลูกที่โรงพยาบาล ซึ่งตัวผู้กำกับจะรับบทเป็นแพทย์ที่ทำคลอดให้ ก่อนที่เขาจะได้พบกับหนอนแมลงวันยักษ์ปรากฏตัวออกมาจากช่องคลอดของนางเอกแบบเต็มๆต่อหน้า และแม้ว่าฉากนี้หลายๆคนอาจจะไม่ทันสังเกตว่าผู้กำกับไปปรากฏตัว เนื่องจากแพทย์จะต้องสวมแมสในตอนตรวจ แต่มันก็ถือว่าเป็นฉากที่ตัวผู้กำกับนั้นเอาตัวเองมาโดนแกล้งเล่นๆจนทำให้ภาพยนตร์ลดทอนความเครียดไปได้เยอะเลย
Give us a push. You can push it out. Come on. That's it. Come on.
No, wait, wait. No.
You can do it.
ริชาร์ด ลิงเลเตอร์ กับการคามิโอแบบตลกๆ จาก Slacker ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ริชาร์ด ลิงเลเตอร์ คือผู้กำกับที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการสร้างภาพยนตร์ที่มีการเล่นประเด็นในเรื่องของเวลา และการจับภาพช่วงหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของคนเราออกมาได้ดีมากๆ จนเขานั้นมีภาพยนตร์ที่กลายเป็นผลงานในดวงใจของใครหลายๆคน อย่างเช่นไตรภาค Before ที่จับช่วงเวลาของคู่รักตั้งแต่หนุ่มสาวไปจนถึงวัยกลางคน หรือจะเป็น Boyhood ที่มีการจับภาพช่วงเวลาของเด็กคนหนึ่ง เป็นเวลาหลายปีตามช่วงเวลาจริงๆของนักแสดงในชีวิตจริง เขาก็ยังกล้าทำมาแล้ว และแม้ว่าในช่วงหลังๆนี้ ตัวผู้กำกับจะไม่ค่อยได้เข้าไปคามิโอในผลงานของตัวเองสักเท่าไหร่ แต่ในอดีตเขาก็จะเคยเข้าไปคามิโอในผลงานเก่าของเขา อย่าง Slacker เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มาแล้ว แม้ว่าภาพยนตร์นั้นจะนำเสนอเรื่องราวของกลุ่มคนเพี้ยนๆด้วยการตามติดชีวิตของพวกเขาตลอดทั้งวันแค่นั้นเลยก็ตาม ซึ่งตัวริชาร์ด ลิงเลเตอร์ก็จะปรากฏตัวออกมาเป็นชายที่นั่งอยู่ในรถแท็กซี่ แถมยังนั่งใคร่ครวญเรื่องราวในชีวิตของตัวเองไปมา โดยในเครดิตตัวละครของเขาก็ยังได้รับชื่อตลกๆว่า Should have stayed at the bus station ที่มีความหมายประมาณว่าชายที่ควรพักอยู่ที่สถานีรถบัสก่อน ซึ่งนี่ก็จะถือว่าเป็นฉากที่มีอารมณ์ขันของผู้กำกับคนนี้อยู่เต็มเปี่ยมมากๆ และกลายเป็นฉากที่ล้ำค่าไปแล้วในตอนนี้แบบปฏิเสธไม่ได้เลย
Where I'm at the bus station, you know, and you're probably giving someone else a ride.
แซ็ก สไนเดอร์ ขอคามิโอเท่ๆ จาก Dawn of the Dead ปี สองพันสี่ สำหรับผู้กำกับที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการเอางานจาก comic มาดัดแปลง และขึ้นชื่อในเรื่องของวิสัยทัศน์ในการถ่ายทำภาพยนตร์ที่ล้ำยุค อย่างแซ็ก สไนเดอร์ นอกจากสไตล์การทำงานแบบไม่เคร่งเครียดมา พร้อมกับบุคลิกชิลๆที่ทำให้นักแสดงสบายใจเวลาทำงานกับเขาแล้วนั้น การเข้าไปคามิโอในผลงานของตัวเองของผู้กำกับคนนี้ ก็จะยังถือว่าเป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่งที่เขามักจะทำอยู่บ่อยๆ จนแฟนๆนั้นต่างเฝ้ารอดูในแต่ละเรื่องอยู่เสมอๆอีกด้วย ซึ่งส่วนใหญ่นั้นผู้กำกับคนนี้ก็มักจะไปคามิโอในภาพยนตร์แนวฮีโร่ที่ตัวเองกำกับอยู่บ่อยๆ แต่มันก็จะมีครั้งหนึ่งที่เขาได้เคยไปปรากฏตัวอยู่ในภาพยนตร์ซอมบี้เรื่องแรกของตัวเอง อย่าง Dawn of the Dead ที่ดัดแปลงมาจากผลงานคลาสสิกของจอร์จ เอลโรเมโรอยู่เหมือนกัน แม้ว่าภาพยนตร์นั้นจะมีการนำเสนอเนื้อหากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านโลเคชั่นห้างสรรพสินค้าที่กลุ่มตัวเอกหนีเข้าไปหลบซ่อนซอมบี้กันตลอดทั้งเรื่อง โดยทางแซ็ก สไนเดอร์ก็จะหาโอกาสเข้ามาคามิโอแบบเนียนๆ แถมยังไม่ได้เล่นง่ายด้วยการเป็นซอมบี้ด้วย อย่างการไปปรากฏตัวเป็นนายทหารคนหนึ่งที่ลงไปปฏิบัติภารกิจตรงทำเนียบขาว และยังมีสไตล์ที่เท่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลย ซึ่งทั้งการสร้างภาพยนตร์แนวซอมบี้และการคามิโอในครั้งนี้ ก็น่าจะถือว่าเป็นความประทับใจที่ผู้กำกับคนนี้ชื่นชอบไม่น้อยเลย เพราะในเวลาต่อมาเขาก็จะได้มีโอกาสสร้างภาพยนตร์ซอมบี้อีกเรื่องที่มาจากไอเดียของตัวเองอย่าง Army of the Dead ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออกมาอีกด้วย เอ็ม ไนท์ เชียมาลานกับการคาเมโอครั้งแรกของเขาจาก The Sixth Sense ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในช่วงปลายยุค เก้าสิบ ผู้กำกับภาพยนตร์ชาวอเมริกันเชื้อสายอินเดียอย่าง เอ็ม ไนท์ เชียมาลานก็จะถือว่าเป็นผู้กำกับที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ในเรื่องของการสร้างภาพยนตร์แนวสยองขวัญและ thriller จิตวิทยาออกมาแถมยังขึ้นชื่อในเรื่องของการสร้างเรื่องราวให้มีการหักมุมจนถูกใจผู้ชมกลุ่มใหญ่อีกด้วยแต่ถึงอย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่ผู้กำกับคนนี้อยากลองทำก็คงจะเป็นการโผล่ไปคาเมโอในภาพยนตร์ของตัวเองเนื่องจากในอดีตเขาเองก็จะเคยแสดงบทบาทเล็กๆในงานทดลองมาก่อนบ้างแล้วและการเข้ามาคาเมโอของเขาก็มักจะมีความหมายอยู่ตลอดอย่างแน่นอนอย่างในภาพยนตร์เรื่อง The Sixth Sense ที่เล่าเรื่องราวของเด็กชายผู้มีญาณทิพย์จนสามารถมองเห็นวิญญาณได้ตัว เอ็ม ไนท์ ชิมาลานก็จะเข้าไปคาเมโอเป็นตัวละครแพทย์ที่ชื่อว่าด็อกเตอร์ฮิลซึ่งนอกจากนี้จะเป็นการคาเมโอครั้งแรกในผลงานของตัวเองแล้วการเข้ามาคาเมโอนี้ก็จะถือว่ามีบทบาทต่อเนื้อเรื่องส่วนหนึ่งโดยตรงและยังเป็นการสื่อสารออกมาว่าตัวผู้กำกับอยากจะเคารพพ่อแม่ของเขาที่ทำงานเป็นแพทย์ทั้งคู่จริงๆแต่ถึงอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีการถ่ายทำไปหลาย take หลายแบบแต่ตัว เอ็ม ไนท์ เชียมาลานก็ได้ตัดสินใจที่จะตัดฉากของตัวเองออกไปเยอะมากๆมากกว่าที่เราได้เห็นไปในภาพยนตร์เนื่องจากเขาไม่พอใจการแสดงของตัวเองแบบสุดๆก่อนจะกลับไปฝึกฝนใหม่เพื่อเข้าไปปรากฏตัวเป็นคาเมโอในผลงานเรื่องต่อๆไปให้แนบเนียนมากขึ้นกว่านี้
Missus Sloan over there? She's a social worker with the hospital, and she's gonna ask you a couple procedural questions.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับเรื่องราวของผู้กำกับที่เข้าไปคาเมโอในภาพยนตร์ของตัวเอง part ที่สองที่แต่ละฉากก็ล้วนเต็มไปด้วยเรื่องราวสนุกๆซึ่งมีทั้งความตลกความจริงจังรวมไปถึงความหมายหลายๆอย่างที่ทางผู้กำกับนั้นอยากจะสื่อเข้าไปด้วยนี่จึงเป็นสีสันที่น่าสนใจไม่น้อยเลยในวงการภาพยนตร์โลกอันยิ่งใหญ่นี้แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีรายละเอียดสำคัญหรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจรวมไปถึงมีผู้กำกับคนไหนที่เข้าไปคาเมโอในผลงานของตัวเองจนฉากฉากนั้นน่าประทับใจนอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหากข้อมูลที่เราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ